สวัสดีครับร้านต้นAudioบางพลีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 26 พฤศจิกายนนะครับผมวันนี้เราทดสอบ x-air16 พร้อม iPad นะครับผมส่งลูกค้าทางระยองนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงแล้วก็เซตระบบคร่าวๆให้ลูกค้าดูเป็นวิดีโอนะครับผมขอบคุณครับ สินค้าร้านต้นบางพลีเรามีมากมายให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แขวนตู้เบสตู้กลางตู้ PS RCF เทอร์โบ BV แผ่นดินไหวนะครับผมสินค้าพวกเครื่องปรุง EQ Cross Power เรามีให้ท่านเลือกมากมายครับลองแวะเข้ามาชมมาเลือกกันที่ร้านได้ครับผม สนใจสินค้านะครับผม 0918400367 ร้านต้นAudioบางพลีครับ มาลองฟังเสียงกันดูครับผม ด้วยระบบดิจิตอลของเขาดีอยู่แล้วก็ระบบเสียงก็ค่อนข้างจะนวลนะครับ
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคง
ก็จะมี gate นะครับผม
บ่กล้า เว้า
มีคอมเพรสเซอร์
เจ้า
มี EQ
คนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอายมันนกเจ้า
มี insert effect นะครับผม
เศร้าสา
ลูกเล่นค่อนข้างจะครบครันนะครับ x-air16
เรวตา เฮาแบ่งชนแบ่งเผ่า
x-air16 ถ้า x-air16 อย่างเดียวก็ราคาอยู่
เฮาคนคือกัน
16,500 ครับถ้ารวม iPad
คันเว้า จังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
2 16 กิก ก็อยู่ 21,900 นะครับผมพร้อมเคสนะครับถ้าไม่เอาเคสหรือว่าขอบ iPad ก็
ให้ลีลา วดี เฮ็ดหยัง เว้ามาอยากฟังสิเฮ็
21,500 ครับผม
ดให้ทา
สนใจสอบถามได้ครับ
หอมแก้มอายได้บ่
คนนอกไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ลาเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ยานความตา
เอฟเฟกจะดีมากครับ มีเอฟเฟกให้ใช้ 4 ตัวครับผม
เป็นไห้น้องก็ฮักอายยอมตายนำพี่
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหมเรวันหักให้เว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายมักผู้สาวชื่อลีลา
สินค้าที่ร้านเรามีให้เลือกมากมายครับผม ก็ว่างๆก็แวะมาเลือกมาชมได้ครับผม
วดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวดี ชื่อเรวตา
สนใจสินค้าร้านต้นในพีสอบถามได้ครับ 0918400367 ครับผม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอบคุณผลงานเพลงแนะนำขึ้นมา
ขอบคุณครับ